ผมถือว่าต้องใช้ทักษะเยอะนะครับ เรามาดูกันครับ นี่ประมาณนี้ครับผม เอ้ย yo what's up สวัสดีครับขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ Channel BBQ Gamer แล้วก็พบกับผมกันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับผมก็จะพาทุกๆคนนะครับไปดูไปรู้จักคอมโบของเจ้า Alistar นะครับผมซึ่งคอมโบที่ผมจะมาทำให้ดูกันในวันนี้เนี่ยผมเชื่อว่าหลายๆคนก็คงจะรู้กันแล้วนะครับมันเป็นการใช้สกิลของแชมเปี้ยนของเรานะครับร่วมกับสกิลแฟตนั่นเองนะครับผมโดย Alistar เนี่ยมันสามารถทำได้เหมือนกันนะแล้วก็มันจะมีคอมโบที่ไม่ต้องใช้สกิลแฟตด้วยนะครับใครที่ยังไม่รู้เนี่ยก็สามารถติดตามรับชมจากคลิปนี้ได้เลยครับผมก่อนอื่นเลยก็ต้องขอบอกไว้ว่า Alistar เนี่ยค่อนข้างที่จะครบเครื่องเลยนะครับในเรื่องการ support ทีมหรือว่า เอ ดี ซี ของเรานะครับผมโดยสกิลหลักๆของ Alistar เนี่ยมันก็จะเป็นสายเวทนะครับหรือว่าเป็นแท้งสาย mage นั่นเองนะแต่ส่วนใหญ่เขาจะเอามาเล่นเป็นแท้งนะครับคอย sup ให้กับ เอ ดี ซี ฝ่ายเรานะฮะมันมีทั้งสกิล stun นะครับผมแล้วก็สกิลกระแทกให้ลอยนะครบเครื่องกันแบบนี้ไม่จัดว่าเป็น support อันดับต้นๆก็บ้าแล้วนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับว่าสกิลต่างๆและก็การใช้คอมโบมันจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับไปกันเลย ปูโอเคครับตอนนี้เราก็เข้ามาสู่หน้าทดสอบแชมเปี้ยนกันแล้วนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าตัวละคร Alistar ตัวนี้เนี่ยมันจะมีคอมโบอะไรบ้างนะอ่าเรามาทำความรู้จักกับสกิลต่างๆของ Alistar เลยนะครับเริ่มจากสกิลติดตัวนะครับผมมี
Okay.
cooldown สี่สิบ วินาทีนะสกิลนี้เมื่อหลอด Energy เราเต็มเนี่ยมันก็จะฟื้นฟูพลังชีวิตให้กับตัวเราแล้วก็เพื่อนหรือว่าพันธมิตรที่อยู่ใกล้เคียงกับเรานะครับและถ้าหากเราโจมตีศัตรูทำให้ศัตรูลอยขึ้นหรือว่าทำให้ศัตรูติด stun เนี่ยมันก็จะลด cooldown สกิลนี้ลง แปด วินาทีเลยนะถือว่าช่วยเหลือทีมได้ดีมากนะครับเดี๋ยวผมรอให้หลอด Energy มันเต็มก่อนนะครับสังเกตดูหลอดสีฟ้าข้างใต้มาหน้านะครับผมมันจะค่อยๆเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะถ้าเราโจมตีศัตรูเนี่ยมันก็จะไม่เพิ่มขึ้นมากกว่าเดิมนะครับอ่านี่เต็มแล้วครับพอเต็มมันจะกลายเป็นสีเขียวนะเราโจมตีศัตรูมันยังไม่ขึ้นนะครับมันต้องทำให้ตัวเราได้รับ damage หรือว่าได้รับความเสียหายก่อนนะให้ป้อมโจมตีไป อ่าเห็นไหมป้อมโจมตีปั๊บเนี่ยมันจะขึ้นเลยนะครับเลือดเราเพิ่มไปแล้วนะฮะเมื่อกี้หลอดมันก็จะ reset ใหม่นะครับถัดมาเป็นสกิลหนึ่งครับผมสร้างความเสียหายเวทแก่ศัตรูใกล้เคียงและทำให้ลอยขึ้นเป็นเวลาหนึ่งวินาทีนะครับเวลาเรากดค้างไว้เนี่ยมันก็จะมีวงสถานะสกิลบอกนะครับว่ามันจะมีขอบเขตประมาณไหนนะครับมันเป็นสกิล เอ โอ อี นะครับสามารถโจมตีได้เป็นหมู่เลยนะโดนหลายตัวกดใช้ไปนี่มันก็จะทุบพื้นนะครับทำให้ศัตรูลอยขึ้นนะ อ่าประมาณนี้ครับถัดมาสกิลที่สองครับเป็นการพุ่งโจมตีศัตรูนะครับสร้างความเสียหายเวทและกระแทกให้กระเด็นนะครับผมเมื่อเราใช้สกิลนี้โจมตีป้อมปราการมันก็จะสร้างความเสียหายถึง หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับกดใช้ก็จะมีขอบเขตสกิลเหมือนเดิมนะครับผมนี่ระยะมันก็จะมีประมาณนี้ถือว่าไม่ใกล้ไม่ไกลนะอยู่กลางๆนะครับลองพุ่งชนดูสิ อ่าศัตรูจะลอยไปแล้วก็ติดสถานะ stun นะครับ ประมาณนี้เลยถัดมาสกิลที่สามครับเป็นการสร้างความเสียหายเวทนะฮะใส่ศัตรูรอบๆตัวนะครับห้าวินาทีหากสกิล Trample สร้างความเสียหายแก่แชมเปี้ยนห้าครั้งนะครับการโจมตีของ Alistar ถัดไปภายในห้าวินาทีจะเสริมพลังแล้วก็ทำให้ศัตรูติด stun นะครับ นี่สังเกตดูนะครับสัญลักษณ์โซ่นะครับมันก็จะขึ้นเวลาขึ้นเต็มเนี่ยเราโจมตีศัตรูศัตรูก็จะติด stun นะครับนั่นไงมันจะขึ้นเรื่อยๆนะครับคือสะสมให้โดนศัตรูห้าครั้งอ่ะ การโจมตีถัดไปก็จะทำให้ศัตรูติด stun ประมาณนี้ครับผมและสกิลสุดท้ายสกิล ultimate นะครับสามารถลบล้างสถานะผิดปกติและความเสียหายที่ได้รับนะครับลดลงเป็นเวลาเจ็ดวินาทีนะครับเมื่อเราใช้มันก็จะมีโล่ขึ้นรอบตัวเห็นไหมฮะเจ็ดวินาทีนี้เราก็จะได้รับความเสียหายน้อยลงนะครับทำให้ Alistar เนี่ยเป็นตัวที่ถึกมากยิ่งขึ้นนะครับผมโอเคครับหลักๆเลยสกิลของ Alistar ก็จะมีประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยวเรามาดูการใช้คอมโบเลยดีกว่านะฮะผมจะแบ่งให้เป็นความยากสามระดับนะครับระดับหนึ่งดาวสองดาวแล้วก็สามดาวนะเอาระดับหนึ่งดาวก่อนดีกว่าสกิลสองถ้าหากเราใช้ใส่ศัตรูเนี่ยมันก็จะทำให้ศัตรูกระเด็นไปไกลใช่ไหมฮะ ถ้าเกิดว่าเพื่อนเรากำลังไล่คิวอยู่เนี่ยก็ทำให้ศัตรูเนี่ยมีโอกาสรอดจากการโจมตีของเพื่อนเราได้นะครับอาจจะทำให้เสียรูปเกม fight ไปเลยนะครับจากจังหวะที่เราจะคิวได้ก็คิวไม่ได้ซะงั้นนะฮะ นี่ประมาณนี้เลยนะซึ่งถ้าหากเราจะไม่ให้มันกระเด็นไปไกลๆเนี่ยเราต้องกดใช้สกิลสองตามด้วยสกิลหนึ่งนะครับอ่ะเรามาดูการใช้กันเลยครับขั้นแรกก็ต้องวัดระยะให้ดีนะครับถ้ามันมีสัญลักษณ์ฮีโร่เราต้องเลือกดูด้วยนะว่าเราจะโจมตีฮีโร่ตัวไหนนะครับเมื่อพุ่งไปปั๊บถึงศัตรูเนี่ยให้กดใช้สกิลหนึ่งเลยนะครับ นี่ประมาณนี้ครับผมคือเวลาเรากดสกิลสองปุ๊บเนี่ยให้เรากดสกิลหนึ่งรัวๆได้เลยนะ มันก็จะทำให้ศัตรูนะครับไม่กระเด็นไปไกลนะครับแถมจะยกศัตรูพร้อม stun ด้วยนะครับ ทำให้เพื่อนเราสามารถจู่โจมศัตรูได้นะครับผมสร้างจังหวะให้เพื่อนนั่นเองครับ ประมาณนี้นะครับคอมโบนี้นะครับผมให้เป็นระดับหนึ่งดาวนะเพราะว่ามันค่อนข้างที่จะใช้ง่ายอยู่นะกดสองแล้วก็ตามด้วยหนึ่งรัวๆนะครับแล้วก็ตีตีประมาณนี้ครับอาจจะกดสกิลสามต่อเลยก็ได้นะครับเพื่อทำให้สามารถ stun ศัตรูได้อีกครั้งหนึ่งนะครับผม ส่วนอันถัดมานะครับก็จะเป็นการใช้สกิลหนึ่งคู่กับแฟลชนะครับผมซึ่งสมมุติว่าเราอยู่ห่างจากศัตรูประมาณนี้นะเพื่อนเรากำลังโจมตีกันอยู่ข้างหน้านะครับเราสามารถช่วยเติมเกม fight ได้นะครับโดยการกดสกิลหนึ่งแล้วก็แฟลชตามเลยนะครับถ้าเรากดทุบพื้นเนี่ยมันจะมีเวลาอยู่นะครับซึ่งตัวเราจะง้างมือก่อนที่จะทุบพื้นไปนะจังหวะนี้ก็เป็นจังหวะที่เราสามารถแฟลชเข้าหาศัตรูได้นะครับผมสมมุติระยะเราอยู่ประมาณนี้นะกดสกิลหนึ่งแล้วแฟลชเข้าไปหาศัตรูครับประมาณนี้นะ นี่ทำให้ระยะโจมตีของเราเพิ่มมากยิ่งขึ้นนะครับแต่ถ้าหากเราจะหนีจากวงไฟนะครับผมสกิลของเราก็มีแค่แฟลชใช่ไหมก็ตัวใครตัวมันนะครับก็ต้องลองวัดกันดูนะครับว่าถ้าหากเราใช้คอมโบนี้แล้วเนี่ยทีมเราจะได้เปรียบหรือเสียเปรียบนะครับถ้าเสียเปรียบก็ไม่ควรจะใช้นะตรงนี้ผมให้เป็นระดับสองดาวเลยนะถ้าใครยังไม่เคยใช้งานเนี่ยผมคิดว่ามันก็ค่อนข้างจะยากอยู่นะ ต่อมาจะเป็นสกิลระดับสามดาวนะครับผมถือว่าต้องใช้ทักษะเยอะนะครับเนื่องจากว่ามันต้องกดทีเดียวสามสกิลรวดเลยนะครับคอมโบนี้ก็จะมีสกิลสองสกิลหนึ่งแล้วก็แฟตนะครับผมซึ่งคอมโบนี้มันจะใช้ในโอกาสไหนมันจะใช้ในโอกาสที่สมมุติว่าตัวแท้งอยู่ข้างหน้าแบบนี้นะครับแล้วก็ข้างหลังเป็นพวก mage fighter แล้วก็ เอ ดี ซี นะถ้าเกมจริงๆเนี่ยมันคงไม่อยู่เป็นกระจุกอย่างนี้หรอกมันอาจจะกระจายกว่านี้หน่อยนะครับแล้วก็คอมโบนี้เนี่ยถือว่าเป็นการใช้งานที่ค่อนข้างยากนะครับเพราะว่าการที่จะกะให้ศัตรูมันอยู่ระยะเป๊ะๆแบบนี้เนี่ยยากมากครับผมมีโอกาสใช้จริงๆเนี่ยผมคิดว่าน่าจะน้อยมากเลยนะเพราะว่าอันดับแรกเลยเมื่อเราเล่นกับคนจริงๆมันก็จะเจอกับแรงกดดันนะครับจะทำให้การสร้างจังหวะในการใช้คอมโบเนี่ยยากมากยิ่งขึ้นนะครับหลักๆเลยคอมโบสกิลนี้ก็คือทำให้ศัตรูโดยส่วนใหญ่นะครับโดนคอมโบนี้โดนสกิลหนึ่งให้ได้นะครับเนี่ยเราจะรวบแบบนี้เลยนะโอเคเรามาดูกันเลยดีกว่านะครับว่าคอมโบระดับสามดาวเนี่ยมันจะใช้งานประมาณไหนและมีความยากประมาณไหนนะครับเริ่มต้นจากการใช้สกิลสองนะกะระยะให้ดีตามด้วยสกิลหนึ่งและก็สกิลแฟตนะครับผมเรามาดูกันครับ นี่ประมาณนี้ครับผมคือมือต้องไวหน่อยนะต้องใช้ทักษะในการฝึกฝนนิดนึงนะครับแล้วก็ข้อผิดพลาดที่ผมคิดไว้เลยนะถ้าเราใช้คอมโบนี้เข้าไปแล้วนะครับเราไม่ได้มีการนัดแนะกับเพื่อนในทีมเนี่ยเพื่อนในทีมของเราอาจจะไม่รู้และก็ไม่ได้เข้าไปโจมตีซ้ำนะครับอาจทำให้เราเป็นศพอยู่กลางวงตรงนี้เลยก็เป็นได้นะครับผมแต่ถ้าหากศัตรูมากันสองคนสามคนเนี่ยสามารถใช้ได้สบายๆเลยนะครับ นี่ โอเคเรียบร้อยนะครับสำหรับสามคอมโบของเจ้า Alistar นะครับอย่างที่บอกไว้นะครับว่าตรงนี้มันเป็นทฤษฎีในการใช้คอมโบนะครับก็หวังว่าคลิปนี้นะครับจะเป็นทริคเล็กๆน้อยๆนะครับอาจจะมีประโยชน์สำหรับใครหลายๆคนนะครับสามารถนำไปฝึกหัดใช้กันนะครับแล้วก็นำไปประยุกต์ใช้ในแมตช์จริงๆได้นะครับถ้าเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับที่ดูอยู่คิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับเดี๋ยวผมก็จะสรรหาตัวที่สามารถใช้คอมโบแบบนี้นะครับมาให้ทุกๆคนได้ดูกันอย่างเเรื่อยๆนะครับ และหากใครนะครับอยากให้ผมทำรีวิวแชมเปี้ยนตัวไหนนะครับที่สามารถใช้คอมโบแบบนี้ได้ก็สามารถคอมเมนต์มาบอกกันได้เลยนะครับ คลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ บ๊ายบายครับ คัด